มายแอนนัท
โอ้โอ้
ว้า
ย
ยทำไมล่วงสูงจังเล
โอ้โห
ย เออเออ
โอ้
กระดูกกระเดี่ยวเป็นไรบ้างไหมเนี่ยชายเกิลช่วยดูหน่อยบันนี่เดินปกติไหม
เฮ้ย ฉันว่า คง เธอเดินไม่ปกติเลยนะฉันว่าเธอต้องการหมอแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นหมอให้เอง
ไม่ ไม่อยากเจอหมอไม่อยากเจอพยาบาลไม่อยากเจอใครทั้งสิ้นเลย
เดี๋ยวฉัน
ว้ายพูดถึงก็มากันเต็มเลยข้างหลังนะชายเกิล
เฮ้ ว้ายบันนี่ฉันว่าเธอจะต้องโดนผ่าตัดแล้วแน่ๆเลยนะ
ว้าวว้าว ว้ายว้ายบันนี่เดินได้แล้วบันนี่เดินได้แล้วไม่ต้องมาผ่าตัดบันนี่นะบันนี่เดินไหวแล้ว
เฮ้ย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 ใช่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 เกิล
ว้ายชายเกิลเธอโดนผ่าตัดว้ายบันนี่ก็โดนผ่าตัด
ชายเกิลไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
บันนี่ก็ไม่เป็นไรนะ ใจ
จ๊ะเอ๋
ชายเกิล เมื่อกี้เรามันมากี่ตัวนะบันนี่จำไม่ได้แฮะ
ตอนแรกฉันเห็นมากกว่าหนึ่งน่ะสองหรือสามแต่ว่าฉันเห็นตอนสุดท้ายมีแค่ตัวเดียวน่ะ
มันหายไปเหรอ
ใช่นะสิ
เราต้องหนีแล้วนะถ้าอย่างนี้หนีได้เขาวงกตดีกว่าเป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะอย่าให้โดนพวกมันมาจัดการ
ใช
ว้าย่ชายเกิลเธอโดนฉีดยาน่ะเอ้ยมันหายไปไหนเนี่ย
วาย เออฉันโดนฉีดยาเหรอ
นี่มันล่องหนหรือเปล่าชายเกิลนั่นไงมันกระซวกกระซวกไอ้มันโผล่มันโผล่ชายเกิลมันหายตัวได้
เย้ยเย้ย เออ
ว้ายมันหายตัวได้
เจอกันแล้วฉันอ้าวบิน
ว้าวชายเกิล ไปไหนแล้วเนี่ยเธอไปไหนแล้ว
เออ ฉันกระเด็นเข้ามาอยู่ในเขาวงกตแล้วอะส
เออิ บันนี่โดนตามแล้วไว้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 ต่างคนต่างหนีก่อนเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
ตาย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  ฉันก็ว่างั้นแหละงั้นเราเอาตัวรอดในเขาวงกตกันให้ได้ก่อนละกัน
ว้าย ว้ายบันนี่ล่วง
โอ้
ตาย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 
เมื่อกี้เมื่อกี้
บันนี่จะตายไหมเนี่ย
เมื่อกี้ฉันโดนฤทธิ์ยาเม็ดยาเม็ดนั้นมันทำให้ฉันกระเด็นมาไกลมากเลยน่ะ
แต่ก็เธออยู่ไหนแล้วเนี่ยบันนี่หาเธอไม่เจอน่ะ
โอ้ตอนนี้ฉันใกล้อยู่ทางหอคอยแล้วน่ะ
ว้ายบันนี่กระเด็นกระดอนมาไกลมากเลยโอ้บันนี่หลุดแมป
โอ้บันนี่ส่วนฉันกำลังหลงทางอยู่ในเขาวงกตนี้โอ้เพราะอันนี้มันเป็นเขาวงกตใหม่ปกติเราวิ่งแต่ข้างบนตอนนี้ฉันต้องมาวิ่งข้างล่างฉันเลยแอบหลงทางน่ะ
ตายแล้วชายเกิลเราจะรอดไหมเนี่ย
นั่นสิมันจะหาเราเจอก่อนหรือเปล่านะ
จริงด้วยแฮะ
โอ้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยช่วยให้เราได้หนีจากเหล่าพยาบาลทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นให้ไวๆที่สุดนะ
ฉันว่ามันคือพยามารนะไม่ใช่พยาบาลนะชายเกิล
โอ้ จริงด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยฉันหลงทางจริงจังแล้วแหละไปทางไหนก็เจอแต่ทางตันน่ะมันมืดแปดด้านไปหมดเลย
เหรอ ฉันหาชายเกิลไม่เจอเลยเธอเจอมันบ้างไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่เจอมันเหมือนกันนะตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวโอ้โอ้ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วโอ้ยฉันโดนทางฉัน โดน ปิดประตูตีแม
ชายเกิลเจอเธอแล้วว้ายมันก็เจอฉันโอ้มันอยู่กัน3ตัวเลย
ว โอ้ไม่
ไป ชายเกิลอยู่ไหนไม่รู้ชายเกิลไม่รอดแล้วแน่เลยในเขาวงกตบันนี่รอดอยู่คนเดียวอีกแล้วไม่
เออบันนี้ฉันวิ่งตามหลังเธออยู่เนี่ย
ว้ายพยาบาลสีแดงตามมาว้ายหนีดีกว่า
อ้ายพยาบาลสีแดงโอ้ไม่เห็นมีเลย
พยาบาลสีแดงเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ พยาบาลอยู่ตรงนั้น
เอ้า พยาบาลสีขาว
โอ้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 มัน
อุยตายตายตายแล้วบัดนี้โดนหมอกควัน
พยาบาลล่องหน พยาบาลล่องหน โอ้โอ้
โอ้สีแดงก็มา
ว้าย
บัดนี้โดนเควียงตายแล้วตายแล้วชายเกิลทำไงดีเราจะไม่รอดแล้วโอ้ใช้ปืนใช้ปืนใช่ไหม
โอ้ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ต้องใช้ปืนแล้ว
ได้อย่ายิงมั่วไว้ก่อน
เฮ้ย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 
ก็มาสิก็มาสิว้ายบัดนี้โดนเควียงกระเด็น
โอ้ ว้ายโดนระยะโดนประชิดตัวโดนประชิดตัว
นี่ยิงชายเกิลก่อนเลยยิงชายเกิลก่อนเลยไอตัวพยาบาลสีแดงนะนี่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 
โอ้ใช่ โอ้เดี๋ยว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 เออบันนี่ เธอน่าจะตาไม่ดีด้วยเธอคงต้องไปหาหมอตาด้วยนะเนี่ยว้ายโอ้โอ้
โดนกระซวก
เฮ้ยว้ายพยาบาลทำไมมากันเยอะแบบนี้โอ้ย ลอยลอยลอยฉันเหนื่อย มันคิดว่าเออ โอ้ฉันจะจัดการมันให้เองบันนี่แต่ว่าโอ้ยตอนนี้ฉันต้องยิงมั่วแล้วแหละ ตอนนี้ฉันต้อง
ชายเกิลระวัง
ยิงมั่วแล้วแหละเออเออ
มันกระซวกเธอไปแล้ ว
บันนี่ตอนนี้
เธอทำอะไรอยู่
มันมีพยาบาลถึง3ตัวเราจะเอาตัวรอดกันยังไงดีนะ
ว้ายวันนี้ไม่รอช้าแล้ววิ่งเข้าในเขาวงกตก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะตามล่าเราน่ะ
ใช่ใช่ใช่ฉันจำได้นะว่าฉันเคยเจอพยาบาลแบบตัวเดียวแล้วนะแต่ว่าไม่เคยเจอแบบรวมกันแบบนี้เลยนะ
ใช่รวมกันเราหมู่แยกหมู่ตายเดี่ยว
เออเออ รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
ใช่รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายเดี่ยวแยกจากหมู่เราตายเดี่ยวนะว้ายทางตันไทเกอร์ฉันพามาผิดทางอะนะ
ฉันบอกแล้ว
เธอต้องพาฉันไปแล้วแหละ
แผนที่อันนี้แมปอันนี้มันยากมากเลยนะฉันวิ่งมาเจอแต่ทางตันหลายรอบมากเลย
ใช่ฉันก็คิดว่ามันยากมากเลยนะชายเกิลที่จะเดินในเขาวงกตแบบนี้น่ะ
ทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจชายเก้ากับบันนี่โดยการกดไลค์หน่อยนะ
ใช่ต้องกดไหลมานะบันนี่จะได้
โอ้
บันนี่เห็นไปเรื่อยชายเกิล
โห ไปสิไปสิออกไป
ไปหามันเหรอ
ออกไปจากที่เราเห็นมันไปตรงอื่นไปตรงอื่นไปตรงอื่น
ทางนี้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 ชายเกิลทางนี้
เฮ้ยฉันว่าเราต้องเจอทางตันอีกแล้ว
ว้ายทางตันอีกแล้ว
ฉันเห็น
เออมันมาแล้วน่ะ
เฮ้ย ได้ เอาอีกแล้วโอ้บันนี่ย่าเอา
รอดยากมากเลยแฮะชายเกิล
เออ นั่นน่ะสิ
ชายเกิล ชายเกิล
ว่ายังไงบันนี่
ไปไปไป ฉันว่าเราทางเลือกที่ดีก็คือทางที่เราจะวิ่งอยู่ข้างบนนี้ เอ๊ะบันนี่วิ่งไปทางไหนทางนี้
มาทาง
นู่นไงบันนี่เห็นตัวใหญ่มันวิ่งอยู่ข้างล่างชายเกิล
เอ้ย อยู่ทางมุมนั้นใช่ไหมน่ะ
ใช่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 นี่เดี๋ยวนี่เรียกระเบิดไปนี่มันวิ่งอยู่แถวนี้
เอ๊ะ
นี่สร้างความปั่นป่วนก่อน นั่นไงนั่นไงมันจะปีนขึ้นมาหอคอยเอ้ยมันจะขึ้นมาดักเราหอคอยเปล่า
เฮ้ยแต่ฉันว่ามันขึ้นไม่ได้หรอกเราไปใกล้ๆมันแล้วก็โยนระเบิดระยะประชิดเลยดีกว่า
นี่แน่ตัวมันใหญ่มันอ้วนวายมันติดมันขึ้นไม่ได้จริงด้วยชายเกิลเจ้าอ้วนย่า
<laughs>
อ้วนแล้วขึ้นไม่ได้นี่แน่โดนระเบิดเข้าไปเลยเป็นไงล่ะ นี่แน่
อุ้ยอ้ายบันนี่เอ้ยชายเขาตกลงมาข้างล่างตอนนี้ฉันวิ่งอยู่บนกำแพงน่ะฉันว่านะฉันอาจจะรอดก็เป็นได้
ว้ากระซวก ชายเกิลรับสมบัติด้วย
เฮ้ยตอนนี้
ชายเกิลวิ่งต่อไปเลยอย่าหยุด
ฉันกำลังวิ่งต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง
อย่าหยุดยั้ง
ว้ายโอ้ฉันตกแมป โอ
ว้าบันนี่มาแล้ววิ่งต่อไปอย่าหยุดยั้ง
้ ใช่ใช่ใช่อย่าได้หยุดเด็ดขาด
เร็วๆเราต้องออกไปจากด่านนี้ให้ได้เลยชายเกิลมาเร็ว
ฮึบ
รีบวิ่งต่อเลยมันเดินทางมาไวมากพวกพยาบาลเหล่าพยาบาล3ตัวนั่นน่ะ
ใช่มันผนวกกำลังมาจัดการเราเลยน่ะ
จริงด้วยชายเกิลถ้าเกิดเราไปถึงห้องนิรภัยได้ฉันว่าเราจะตัดขาดกับพวกมันได้นะ
เฮ้ยก็จริงด้วยมันอาจจะไม่มีสัญญาณชีพของเราอยู่ข้างนอกแล้วมันก็เลยจับไม่ได้
จริงด้วยชายเกิลมาเร็วมาเร็วเร็วรีบวิ่งรีบวิ่งบันนี่จะเปิดประตูแล้วนะ
อุ๊ยวันนี้ทำไมฉันรู้สึกฉันได้ยินเสียงอุ๊ยมันมีเงามาแล้วมันมีควันมันมีไอพยาบาล
เอ้ย รีบปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ว้ายมันเข้ามาแล้วไม่ทัน
แล้ว
อุ๊ยหนีหนี้
โอ ตายแล้วชายเกิลบันนี่ปิดประตูไม่ทันน่ะ
ตาย ยายใช้ ฉันก็ดีลงมาข้างล่างแล้วฉันก็หวังว่ามันคงไม่โดดตามชายก็ลงมานะแต่ถ้ามันมาชายก็จะดักยิงเลย ฉันก็เตรียมยิงฉันเตรียมยิงแล้วนะ เฮ้ยนี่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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยบันนี่เอง
เอา
อุ้ยอะไรเนี่ยชายเกิลเธอจะยิงฉันอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะ หนีดีกว่าหนีชายเกิลดีกว่า
เอา แล้วเธอหนีขึ้นไปเธอก็เจอเหล่าพยาบาลข้างบนสามตัวนะ
เอ๊ะมันหายไปแล้ว
ได้ฉันเจอไอยาพิษมันเธอไม่โดนอะไรเหรอ
มันหายไปแล้วเฮ้ชายเกิลแต่ฉันได้ยินเสียงมันอยู่นะ
ฉันก็เหมือนกัน เฮ้ยหรือว่าข้างล่างนี้
มันอาจจะหายตัวอยู่ก็ได้
มันอาจจะปลอดภัยมันอาจจะลงบันไดมาไม่ได้ก็เป็นได้นะ
จริงด้วยชายเกิลอุ้ยห้องนี้เราเคยโดนขังเราไม่เข้าไปดีกว่า
นี่ทางออกคำว่า exit ไงมันนี่เราต้องไป exit
เย้ทางนี้คือ exit
exit แปลว่าทาง้ออก
เย ในที่สุดเราก็ถึงทางออกแล้วอ้าว
เอ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมกลับมาที่เดิมมาชายเกิล
นี่มันเดจาวูชัดชัด จ้า จ้า เดจาวูชัดชัด จ้า
ที่แท้เราวิ่งมาก็ศูนย์เปล่า
นั่นนะสิ